มีไหม ยังไม่ได้มานะ นายกเทศมนตรีเมืองท่านธรรมนัสมาเองนะครับ ท่านผู้การจังหวัดทหารที่ประชุมยังไม่รู้จักเลยว่าใครเป็นใครนะฮะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นเรื่องของเอ่อของของจังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับ แล้วเราใช้คำสั่งของที่ว่าท่านปองพลนี่แต่งตั้งเลยเหรอเนี่ย เออใช่ก็ก็ ทั่วประเทศใช่อันนี้นะเพราะท่านตั้งทั่วประเทศใช่ครับ
ใช่ ได้ครับนี่นะ
การทำงานจะได้ง่าย
ครับ
ครับ
ครับการประชุมครั้งนี้นะครับ ก็จะขอขอบอร์ดขอชุดนี้นะเพื่อกระจายอำนาจไปสู่บอร์ดชุด
อาจจะที่เสนอเชิญทางฝ่ายเลขาเลยครับ
เอ่อรายละเอียดวาระที่สามเรื่องเรื่องแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ มันก็ได้อยู่ในเอกสารว่าในพื้นที่สนามกีฬานะครับ มีส่วนไหนที่ได้ขอเช่ากับทางราชพัสดุนะครับ เอ่อด้วยไร่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสี่ สี่พันบาทนะครับ การเช่าเนี่ยจะ